ผู้ชายคนนี้ยื่นมือช่วยเหลือ ชีวิตมีหวัง แวร์ โซว ได้รับโอกาสเล่นละคร เก็บเงินก้อนส่งลูกเรียนแคนาดา ซึ้งใจแทน ผู้จัดดัง ยื่นโอกาสให้แวร์ โซว กลับมาเล่นละครอีกครั้ง หลังจากออกมาขอโอกาสคืนจอแก้ว กลับมารับงานแสดงอีกครั้ง ล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่ แวร์ โซว ก็ได้รับโอกาสอีกครั้ง โดยผู้จัดชื่อดัง บิ๊กหลุยส์ สยามแห่งดาราวีดีโอ ลงละครสั้นสร้างสรรค์สังคมรายการ ฟ้ามีตา ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ซึ่งจะกำกับการแสดงโดย ทองสิทธิ์ โสดาโคตร รายการฟ้ามีตาในตอนของแวร์ โซวออกอากาศแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทางช่องเจ็ด คือแวร์โตมากับวงการบันเทิง เราเป็นนางแบบ เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นนักแสดง เราทำมาหากินเป็นอย่างเดียว คือการอยู่ในวงการนี้ แล้วที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยลองทำอะไร เราเปิดร้านขายของ ขายนู่นนี่ ออกบูธตามตลาดนัดดารา แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จไง เราทำธุรกิจไม่ถนัด เราไม่หัวทางด้านนี้ เราทำได้อย่างเดียวคือการแสดง เราก็เลยต้องโพสต์ของงานแสดง แล้วบางคนไม่เข้าใจ เขาก็จะบอกว่าเราโพสต์ของงานแสดงอีกแล้ว แล้วโครงการของเราตอนนี้คืออยากเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง แล้วก็ส่งคนดีเขาไปเรียนเทคคอร์สที่เมืองนอก น้องคนดีเล่าว่าคุยกันไว้ว่าจะไปแคนาดาค่ะ คือเรามองมองกันไว้ เนื่องจากกฎหมายของแคนาดา เขามีออกมาในรูปแบบว่า ถ้าคุณไปเรียนที่นั่น เขาสามารถรองรับสัญชาติให้เราได้เลย เราสามารถไปเป็นคนที่นั่นได้ เพราะเขามีปัญหาเรื่องประชากรในประเทศเขาที่มันลดลง ก็เลยมองมองกันไว้ว่า ถ้าในอนาคตเราสามารถเก็บตังค์กันได้สักก้อนโตๆ อาจจะไปที่โน่นกัน